ทำโมเดลให้โปร่งใสและมีภาพอยู่ด้านหลังแบบนี้ทำยังไงตามมาดูกันค่ะ ขั้นตอนแรกหลังจากที่ทุกคนกดเข้าแอป Nomad มาแล้วนะคะ ก็มาดูตรงสัญลักษณ์รูปภาพตรงมุมบนซ้ายค่ะ กดเข้าไปนะคะ ก็จะมีคำว่าภาพอ้างอิงอยู่ให้ทุกคนติ๊กถูกไปค่ะ หลังจากที่เราติ๊กถูกนะคะ ก็จะสามารถเลือกภาพหรือว่าใส่ภาพได้นะ วิธีการเลือกภาพหรือใส่ภาพนะคะ ก็ให้ทุกคนกดไปตรงรูปภาพนั้นได้เลยค่ะ ที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมนะ กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถเปลี่ยนภาพได้นะคะ ก็จะสามารถเลือกได้เลยนะว่าต้องการใช้ภาพไหนเป็นภาพพื้นหลังค่ะ ส่วนวิธีการเพิ่มภาพนะคะ ก็ให้ทุกคนกดไปที่คำว่านำเข้าด้านบนได้เลยนะคะ จากนั้นก็เลือกนำเข้าเป็นรูปภาพนะคะ เลือกเป็นไฟล์รูปภาพที่ทุกคนต้องการค่ะ หลังจากที่เราเพิ่มรูปภาพเข้ามาแล้วนะคะ เขาก็จะมาอยู่ตรงนี้เราก็สามารถจิ้มเลือกได้นะ ว่าต้องการใช้ภาพไหนเป็นภาพพื้นหลังค่ะ มาดูส่วนต่อไปนะคะทำยังไงให้โมเดลโปร่งใสนะ เราก็กดปิดไปก่อนนะคะ จากนั้นมาดูด้านล่างนะคะ ตรงคำว่า overlay นะคะ เราจะใช้ในการปรับโมเดล ให้เขามีความโปร่งใส เราจะได้ปั้นตามภาพพื้นหลังด้านหลังได้นะคะ ซึ่งโบก็จะชอบมาปรับ overlay ให้โปร่งใสตอนปั้นโมเดลตามรูปภาพด้านหลังนั่นเองนะคะ จากนั้นตรงความทึบตรงนี้นะคะ จะเป็นความทึบของรูปภาพด้านหลังสำหรับใครที่ไม่ต้องการให้ภาพทึบเกินไปนะคะ ก็สามารถมาปรับตรงความทึบได้นะคะ จากนั้นตรงตำแหน่งนะคะ เอาไว้ใช้ในการปรับตำแหน่งของภาพของเรานั่นเองนะ ตำแหน่งแกน x แกน y นะคะ สเกลหรือการหมุนก็สามารถปรับเล่นได้เลย แต่ส่วนตัวบัวนะคะ บัวจะไม่ค่อยได้มาปรับตำแหน่งตรงแถบตรงนี้เท่าไหร่นะ บัวจะชอบมาปรับตรงปรับแต่งตรงนี้ค่ะคำว่าปรับแต่งตรงนี้นะ ลองกดเข้าไปค่ะ เราก็จะสามารถใช้นิ้วของเราในการเลื่อนปรับตำแหน่งหรือสเกลได้เลยนะคะ สามารถหมุนได้ด้วยนะ ซึ่งบัวว่าตรงนี้มันอิสระกว่าแล้วก็สะดวกกว่ามากๆเลยนะคะ ซึ่งถ้าทุกคนได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วก็จิ้มไปที่หน้าจอหนึ่งครั้งได้เลยค่ะ จะเป็นการออกจากโหมดตั้งค่านะคะ ใครที่ต้องการปั้นโมเดลตามรูปภาพก็อย่าลืมนำวิธีนี้ไปใช้นะคะ บ๊ายบาย